ก็เรียกว่าแสดงความยินดีแล้วก็ร่วมเดินพรมวันนี้เนาะ The Viral Award เป็นไงบ้างครับความรู้สึกหน่อย
ค่ะ อ่าก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าเอิ่มอยากที่จะมา support ศิลปินรุ่นใหม่แล้วก็อยากที่จะมาชมอ่างาน award อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ไวรัลของเรายังไงไหมครับคิดคำว่าไวรัลอะไรที่มันเป็นแบบ
อืม
ไวรัลในช่วงนี้
หวายว่าที่จริงสมัยเนี้ยแบบด้วยความที่ว่า social network มันค่อนข้างกว้างมากๆค่ะแบบหวายก็เลยรู้สึกว่า
ไม่เอา
เออไม่ว่าจะเขาเรียกว่าไงดีเกี่ยวกับ category ไหนก็ตามมันไม่จำเป็นที่จะต้องมา เกี่ยวกับการร้องเพลงหรือว่างานเพลงอีกต่อไปค่ะก็
อืม
ถ้าใครทำ skit ตลกตลกหรือว่าอ่ามีความสามารถอื่นๆเนี่ยตอนนี้หวายก็รู้สึกว่ามันสามารถที่จะเป็นอะไรที่ไวรัลแล้วค่ะก็
อืม อืม
รู้สึกดีใจที่มีอ่าที่เดี๋ยวนี้เราเด็กๆมีแพลตฟอร์มให้โชว์ความสามารถตัวเองแล้วก็โชว์แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
อืมอาจากผลงานของหวายตอนนี้จะมีอะไรให้เห็นไหมครับ
ผลงานหวายตอนนี้หวายเป็นศิลปเพิ่งเป็นศิลปินอิสระค่ะ ก็เลยอ่าอาจจะมีเพลงล่าสุดก็เพลงให้พูดได้ไหม
อิสระ
ซึ่งก็มีน้องเน็ตอ่ามาเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้นะคะ ใครยังไม่ดูก็เข้าไปดูได้นะคะ support กันด้วย แล้วก็อ่าตอนนี้ก็มีจะเป็นคอนเสิร์ตของคุณตาชรินนะคะ จะเป็นคอนเสิร์ตชริน in Memory ก็อ่าทำพี่บอยโกสิยพงษ์เป็นคนทำนะคะ แล้วก็อ่าตื่นเต้นมากๆค่ะ จะมีศิลปินหลายท่านเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากมาดูซื้อตั๋วได้แล้วที่ Thai Ticket Major แล้วก็สามารถมาดูได้วันที่ สิบเก้า April นี้ค่ะ
อืมอย่างตัวเราก็ไปขึ้นด้วยเนาะเพลง
ขึ้นด้วยค่ะ เป็นครั้งแรกที่หวายจะได้ร้องเพลงของคุณตา
เตรียมความพร้อมหรือเพลงอะไรพิเศษพิเศษที่เราจะได้ยินไหมตอนนี้
เอาเตรียมเตรียมเยอะอยู่ค่ะก็ด้วยความที่ว่าเพลงของคุณตาทุกเพลงเป็นเพลงที่ยากมากๆเลย
ครับ
เราว่าเพลงตัวเองยากแล้วเพลงของคุณตานี่คือขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งเลยก็เลยต้องซ้อมค่อนข้างหนักค่ะ
เออ
แล้วก็ที่สำคัญเราไม่ได้ร้องแค่คนเดียวด้วย จะมีการ featuring กับศิลปินอีกท่านสามสองสามท่านด้วยค่ะก็ก็เลยตื่นเต้นค่ะ
อืม แต่ก็เต็มที่สำหรับเพื่อคุณตา
อะไรนะคะ
เต็มที่เพื่อคุณตาเนาะ
เต็มที่แน่นอนค่ะ
อืมเอาขออนุญาตถามเหตุการณ์แรกหมายแบบเดินทางทางเพื่อบ่อยที่มีแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยเรา ตอนนั้นเราที่เราอยู่ที่ไหนตรงไหนเรารับรู้ได้ถึงขนาดไหนบ้าง
อ่าแผ่นดินไหวไหวอยู่บนเตียง <laughs> เป็นคนตื่นสายแต่ว่าอ่าตอนนั้นก็ตื่นแล้วค่ะแต่เพิ่งตื่นได้ไม่ไม่นานมากทีนี้เราเริ่มรู้สึกว่า
ไม่รู้เลยเหรอ มันโยก
เฮ้ย เราแบบทำไมเราถึงมึนหัวแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปทานข้าวฉลองมาวันก่อนหรือเปล่าเพราะว่าวันก่อนคือวันเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเป็นเพราะว่าไป
เออ อ๋อ
เอ่อปาร์ตี้กับเพื่อนแต่สรุปสักพักหนึ่งมันเริ่มไม่ใช่แล้วว่าเตียงมันขยับด้วยเราก็แบบหรือเราคิดไปเองมันก็ไม่น่าจะคิดไปเองแล้วก็เลยพอพยายามยืนนะคะก็ถึงจะรู้ว่าโอเคนี่คือแผ่นดินไหวแน่นอน
อืม โยก
เพราะว่า chandelier ก็ขยับ
ก็ขยับ
ของก็ตกมาจาก shelf แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเคยอยู่ในสถานการณ์นี้ก็เลย
อ่า
ก็เลยทราบว่าโอเคเนี่ยคือ earthquake
เออ เออ วันเคยเจอต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเคยเจอที่ญี่ปุ่นตอนเด็กๆค่ะใช่
ครับโอ้ อย่างอย่าง ที่ไทยกับญี่ปุ่นมันต่างกันยังไงแบบหมายถึงว่าการป้องกันการ
ก็
save อะไรอย่างเงี้ยที่เราเรา
ก็ ค่อนข้างต่างค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็คือ
เออ
เราก็ยังเด็กอยู่ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้รับรู้อะไรมากมายแต่ด้วยความที่ว่าเราโตแล้วพอมันเจอกับตัวเองตอนโตมันก็เลยอาจจะคิดเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ตอนนั้นที่เกิดขึ้นคือแบบ
อืม
มันไม่ใช่ว่าชิลแต่มันแค่รู้สึกว่าทุกคน ทราบว่าต้องทำอะไรต้องไปไหนแล้วก็มี alarm เตือนนู่นนี่นั่นมันแบบว่าค่อนข้างที่จะ organize มากเลยค่ะแล้วก็อยู่ดิสนีย์แลนด์ด้วย
อืม อ๋อ เออแล้วก็เราอยากอยากบอกอะไรไหมถึงมันเกิดขึ้นกับประเทศไทยอยากจะแบบมีอะไรแนะนำไหมอย่างเงี้ยว่าว่าเออมันมีข้อความอะไรการแจ้งเตือน
เอ่อ แนะนำเหรอคะก็เอิ่มอยากให้ทุกคนทราบว่าที่จริงแล้วเวลามี earthquake อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากแล้วถ้ามันยัง สั่นอยู่ก็ควรที่จะหา อ่าโต๊ะหรือว่าอะไรให้เราหลบข้างใต้ค่ะแต่ว่า
เออ
ทางที่ดีที่สุดก็ถ้า escape ได้ก็
ยูโน่ไทย
escape นะคะยิ่งโดยเฉพาะถ้าเราอยู่ในตึกที่สูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอ่อพยายามตั้งเตือนสติแล้วก็เอ่อลงมาให้เร็วที่สุดค่ะที่สำคัญอย่าลืมอย่าลืมสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าบอกว่าสัตว์เลี้ยงก็เป็น
เออ
เอ่อก็มีชีวิตเหมือนกันนะคะก็อยากที่จะฝากตรงนี้ไว้กับทุกคนแล้วที่สำคัญขอให้บ้านเรามีเอ่อ emergency system notification นะคะเพราะว่าหวายรู้สึกว่ามันเป็นปี สองพันยี่สิบห้า แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเป็น basic needs ของ human
อืม
กันเองอะค่ะใช่ก็หวังว่าเราจะมีระบบนี้เร็วๆนี้
อืม โอเคขอบคุณหวายค่ะ